ครับก็สวัสดี พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับงานของเราในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็เราก็ตั้งใจจัดงานนี้เพื่อที่จะ ต้องบอกว่าเป็นการตอกย้ำนะฮะเรื่องของแบรนด์ sasi กับแป้งป๋องคุมมันของเรานะครับที่เรามีหลากหลายสูตรสำหรับ เตรียมมาสำหรับอากาศของประเทศไทยแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนไทยเพื่อให้ใช้แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายสบายกระเป๋าครับ
ครับเป็นยังไง
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ทั้ง 6 สูตรนะคะแป้งกระป๋องของเรานะคะ
โอ้โห
ก็มาในแคมเปญ #แป้งป๋องศิสู้มันนะคะธีมปีนี้นะคะ 2024 ก็คือหน้าไม่มันทุก multiverse นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เรามี Face Off sasi ที่เข้ามา join Family เดียวกันกับน้องก้าวด้วยนะคะ ก็จะเป็นคุณโอบนิธินะคะ ก็เป็น Face Off sasi ใน category ที่เป็น Loose Powder หรือแป้งกระป๋องของเรานะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีได้มา featuring ในเพลงโฆษณานะคะ กับคุณพัชชานะคะ ก็เป็นคนมากความสามารถทั้งคู่เลยนะคะ
ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมก็อย่างแบรนด์ sasi เนี่ยกับตัวโอบเองเนี่ยมี passion ที่ตรงกันนะครับก็คืออยากจะตั้งใจอยากจะเห็น หลายๆคนเนี่ยหรือว่าคนที่มีความฝันเนี่ยมี energy ที่บวกนะครับผมแล้วก็ทำความฝันได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่กลัวมันนั่นเองนะครับผมก็ฝาก
การค่ะเป็นเกียรติเหมือนกันค่ะที่ได้เป็น part หนึ่งนะคะของ sasi นะคะใน part ทางดนตรีนะคะก็ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราก็ชอบด้วยแล้วก็ดีใจที่ทาง sasi ก็เห็นความสามารถตรงนี้ของพัชชานะคะก็ได้ชวนกันมาแล้วก็เกิดเพลง sasi ขึ้นมานะคะซึ่งมีความสุขมากค่ะที่ได้ร่วมงานด้วยค่ะ
แต่เมื่อกี้ออก step dance นะไม่มันเลยเนาะ
ใช
มันยังไงครั่บมันยังไงครับพี่พัชชา
คือด้วยสูตรของแป้งป๋อง sasi
เออ
ป๋องส
ชีมพู
ชมพูนะคะซึ่ง All Day Fix นะคะซึ่งก็เป็นแป้งป่องที่แน่นอนค่ะคุมมันทั้งวันแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตัว All Day Fix เป็นรุ่น Translucent ของเรานะคะแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่อยู่ในกระป๋องนะคะ
ครับ
ก็ทา set makeup ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสีรองพื้นสี cushion จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคา 39 บาทเท่านั้นด้วยนะคะ
ที่สุด
ใช่ ก็ถือว่ามีโอกาสดีได้มาร้องเพลง เพลงใหม่ตัวเองนะครับตกหลุมรักอีกครั้งครั้งแรกนะครับที่นี่นะครับแล้วก็ร้องสดให้ทุกคนได้ฟังด้วยดีใจมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณทาง sasi มากๆเลยที่แบบว่าให้ผมมีโอกาสได้มาร้องเพลงนี้นะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราทราบว่าคุณโอจะออกเพลงใหม่เมื่อปล่อยเมื่อวันใช่ค่ะก่อนหน้านี้ประมาณ2วันได้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่แล้ว ใช่วันที่ 21 ใช่ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยแบบเป็นจังหวะที่จะได้มาเปิดร้องเพลงนี้สดๆกันครั้งแรกนะคะให้แฟนๆได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ยินดีมากๆค่ะก็จริงๆฝากติดตามแคมเปญทั้งปีเลยนะคะในปีนี้นะคะก็จะมีสินค้าตัวอื่นด้วยอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สำหรับแป้งกระป๋องเองนะคะในทุกๆปีเรามีแคมเปญอยู่แล้วนะคะฝากติดตามแล้วก็ลุ้นกันด้วยว่าปีหน้าจะเป็นอะไรนะคะแต่ว่าในปีนี้ที่เป็นธีม Multiverse นะคะก็ไป dance challenge กับเราหน่อยละกันนะคะในเพลง sasi Multiverse นะคะแล้วก็ในปีนี้ค่ะเราส่งเพลงโฆษณาเรานะคะไปเป็นตัวสื่อกลางแล้วกันนะคะที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็เราส่งเรื่อง Key Message การคุมความมันเนี่ยค่ะไปสู่กลุ่มเป้าหมายผ่านเพลงเพลงนี้ค่ะ
ฝากด้วยนะคะใน TikTok เองก็ตามก็สามารถเข้ามาเต้นด้วยกันได้นะคะเพราะว่าสนุกแน่นอนค่ะนอกจากรวยๆๆแล้วนะคะแป้งศศิก็ฝากด้วยนะคะซึ่งสามารถเข้าไปเต้นได้นะคะในนั้นก็จะมีท่าเต้นสอนอยู่นะคะแล้วก็มีเพลงที่สามารถใส่เป็นแผ่นเสียงได้สนุกแน่นอนใน TikTok
ก็ดีใจมากนะครับสำหรับการที่ได้เข้ามาเป็น Faceofsasi ในครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะที่เป็นแฟนคลับโอบหรือว่าแฟนคลับใครก็ตามนะครับผมจะช่วยกัน support แบรนด์ sasi นะครับไปเรื่อยๆเลยรับรองว่าหาซื้อง่ายไม่มันนาน 12 ชั่วโมงแน่นอนเลยนะครับก็สามารถไปซื้อได้แล้วทุกร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศเลยครับผม
ให้พี่แท็บฝากละกันค่ะฝากวันนี้ค่ะ
ครับก็ยังไงฝากChallenge Dance Challenge ด้วยนะครับน่าจะสนุกสนานมากๆเดี๋ยวผมว่าจะไปลองเต้นด้วยนะฮะ
อา
ใช่พี่แท็บต้องลองค่ะพี่แท็บต้องลอง
ใช่
เออ
นะครับ
เรากดไลค์เลยค่ะอันนี้
<laughs> #แป้งป๋องศิสู้มันนะครับแล้วก็ขอฝากแบรนด์ sasi ด้วยเราพยายามตั้งใจทำ Product ของเราเนี่ยให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็อยู่ในราคาที่เรียกว่าจับต้องได้
จับต้องได้
ใช่เข้าถึงง่ายค่ะ
นะฮะแล้วก็ เราก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยนะครับในการสู้กับหน้ามันของทุกคนครับขอบคุณมากครับ